มั้งมีแค่นี้นะ
มีใครไหมไอ้มา
เอานะเอานะ
เสนอหน้าเสนอหน้ามาดู
อีเข้าไปแล้ว มึงดู pro player M500
ใครวะป๋า
ผมไปเยอะ M500
RM หนูพันคือใครวะป๋า
ตายโห้งแล้วนี้
เอ๊ะถ้ามึงฉลาดอะมึงต้องทำอย่างที่กูบอก
RM หนูพันใครวะ
ถ้ามึงฉลาดพอมึงต้องทำอย่างที่พี่บอก
พันอะไรก็ได้แต่ผม M500 อย่างเดียวถูกไหม
มันมาอย่างในดิสยังเห็นเงียบ
น้องพันเหรอน้องพันเหรออ๋อน้องพันนี่เอง
โย วันเปิดไมค์ดิพัน
เออ
พันเปิดใหม่ดิพันเปิดมาคุยกับพี่ไหมน้องสาว
ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็มา กับพี่รักได้นะ
ฮันน่าอุ้ยอุ้ยสเต็ป
ฮันนา อย่าทาหำ
สเต็ปอย่างเทพอ่ะบอกเลยพี่
M500 ทั้งเกมกลัวอะไรวะพัน
สเต็ปอย่างเทพอ่ะพี่เต่าเมื่อกี้
พี่ต้องโชว์มุดดินแล้วขึ้นไปยิงมัน
อุ้ย
นี่
นั่นไง
อุ้ย โทษ อุ้ย
อย่าทำไม่เหี้ย กูเข้าใจว่ะ
พันพี่ก่อน
ร้องไห้ คนดูร้องไห้อะดิ
พี่ขอโทษ
พี่ผมอยาก
มึงได้อัดคลิป
หนึ่งหนึ่งกับพี่ว่ะ
มึงได้อัดคลิปไว้ปะเนี่ย
พี่ขอโทษ
มึงได้ไอ้พันมึงได้อัดคลิปไว้ปะเนี่ย
พี่ผมอยากหนึ่งหนึ่งกับพี่ว่ะ
อย่าทำไม่เหี้ย
ไม่ได้หนึ่งหนึ่งมานานไอ้ที่ซ้อมห้องอะไรยังไม่ได้ซ้อมเลย
เออ
รอบนี้มึงเจอปืนลูดแน่
มึงก็จะงัดแต่กับกูไปงัดไก่ ไอ้ฟุกไก่แมนหน่อยมันหาคนงัดอยู่
ยัง บอกให้รอวงก่อนบอกให้ปิดไว้
หนึ่งหนึ่งกับพี่อ่ะ
เฮ้ยมีปืนพกด้วยวะ
อุ้ย
ไม่เดี๋ยว
อย่าทำ
ไม่เอาเปรียบกัน
แล้วก็ดันเข้ามันก็ได้เปรียบแล้วอย่าไปเล่นระยะไกล
ก็บอกมันแล้วมันไม่ฟังกูเนาะกูสาบอกมันแล้ว กูสาสอนเทคนิคให้มันไปแล้ว มันไม่จำอ่ะ
สอนเทคนิคให้ไปแล้วด้วย
เทคนิคเกมเนี่ย
ระเบิด ระเบิดยัดหัว
หนูกิน
ก็แย่แล้ว
หนูนั่งกินถั่วดูอะพี่ เอ้ยหนูไม่ได้อัดคลิปไปนะหนูไม่ได้อัดคลิปไปนะ หนูไม่ได้อัดคลิปไปนะโทษนะโทษนะ มาสองเกมแล้วอัดไม่ทันแล้ว
แต่จริงไม่จะตั้งจริงต้องตั้งให้บอกข้างซ้ายเล่นโทรศัพท์ที่ตั้งข้างหน้าเลย มันจะไวมาก
อะไรนะพี่
ตั้งขวายิงขวาตั้งซ้าย โอ้ ชิบหาย
ตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยพี่แกลูกลองไม่ได้ทิ้งทิ้ง
ตึงไปเหรอ ทิ้งดิทิ้งอยู่แล้วกดพีเฉยโอ้เอ็กก็พูดเกิน
ทิ้งทิ้ง
ตึงไปเหรอ
อืม ตึงไปหรือเปล่า ยิงนะพี่
แป๊บนึงนะ
เอาอะไรอ่ะ
ไม่ตึงมันดึงเอง
ไม่ได้ตึงมาดึงเอง
ไม่ตึงมันดึงเอง
ไม่
ไม่ตึงมันดึงเอง
ได้ดึงมันตึงเองปะล่ะปะโท
<laughs> น่าจ
ตอนนี้มีบัตรกี่ใบอ่ะ
มึงก็จะเอากับกูให้ได้เลยจริงไอคิวไอเด็กเหี้ย
200,000 กว่าใบ
<laughs> ตอนนี้เจมีอยู่3 ใบเอามาละเดี๋ยวจ้างให้
กูมี11 ใบอ่ะกูไม่ให้มึงหรอก
เห็นไหมล่ะ
<laughs> ตัวละอีก30-40 ใบอ่ะ อุ้ย
เลยระยะไกลมาก
บอก
ชาร์จมันชาร์จมันร้านร้านชาร์จมัน
เรียบอุ้ยหัวแตกหัวแตก
ร้าน โดนหัวเว้ย นัดเดียวสวยร้าน
เอาเร็วเร็วเร็ว
แกงมัน พันแกงมัน มึงไปรอในวงเลยมึงไปรอในวงเลย
ตัวนัดเดียวพี่ตายแล้วเร็ว โอ้
สุดหัว
เข้าหัวเฉย
อย่าเราไม่
เรื่องมันเหลือ20-30เองพันเอ้ย
นี่ซื้อหมวกเหรอซื้อหมวกมันก็ยิงนัดเดียวไม่แตก
ซื้อหมวกซื้อหมวกซื้อหมวก พันต้องใส่หมวกพี่ถึงจะต้องยิงสองนัด
พี่ถึงจะต้องยิงสองอ่ะ
มันเข้า136กว่ามั้ง
ใช่130 กว่า
บอกแล้วให้รอให้รอวงให้รอวง
ปิดประตูตี
เป็นประตูตีหม้อ
บอกกูบอกมึงแล้วมึงไม่ฟังอ่ะพูดอะไรไม่ฟังนี่มึงเป็นคนยังไง
<laughs>
ฮะ
เนี่ย
ไม่ทำไมมึงทุกคนเลยวะแกง่ายเนี่ยแม่งเอออีกกูอยากให้ขาโผล่อีกเขา
อย่าทำพี่
พี่ครับผมพี่หัวนะหัวเข่าอะ
โอ้เจ็บ
โปรตีนได้ไหมล็อกหัว
บอกพี่เต่ายืน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับใครก็ไม่ตึงอ่ะ
อ๋อ
มันเล่นมันชิลเกินไป
อ๋อ
ปันปัน
ที่มึงพูดว่าคิวเพราะมึงยังไม่เจอกูไง
อุ้ย
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยหั
เห็นไหม 136
วหาย
136
ดันมาเลย ก็ลองกด2 เม็ดเลย อย่าเปิดช่องโหว่เลย
เฮ้ยน้องมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมึงก็อย่าไปบอกมึงอย่าไปกดดันน้อง
สแนปยิงดูเลือดดิกดอุ้ย
อย่าทำโอ้
เก็บลูกซองอีกแล้วเหรอ
แกะ เอ้ยพี่แกะวะปารีเอ้ยปารีวะพี่เต่า
ฮะ
สับสนวุ่นวาย
อะไรวะ
บอลมึงไปติดไอ้บอลนั่งรออยู่กลางวงไม่เชื่อกูอะ
พี่ได้บอลนั่งรอกัน ผมนี่ยังชอบเลย
ถือลูกมึงถือปืนลูดก็บอกเดียวนะมึงเชื่อกูเถอะปันเด้ย
<laughs>
ชีวิต
ปืนรุ่นเลยพัน
รอลูด มึงรอลูดมันได้เลยในวงอะ
ไอ้นี่เลยก็ได้
มึงมาอัดตัวอัดให้พุนไปเลยตัว
AK เลย
อัดตัวให้พุนไปเลย
<laughs> แล้วอุ้มได้ผือลูกนี่ทำไม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
งั้นมึงไม่
ยานก็พูดดีๆไปนี่
เอาหัวไว้ตรงขาพันมันจะยิงไม่ถูก
ง่ายเลย
โอ้โห มึงตั้งไอวอลมาเลยดันไอวอลมาเลย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย ดันไอวอลมาดิ เออนั่นแหละมึงตั้งไอวอลดันมาเลย ยังไม่ฟังยัง ไอวอลไม่มีแน่กูดูทรงแล้ว กูดูทรงแล้วไอวอลไม่มี
เอาไม่บอกพี่พี่จะเอาให้ถ้าบอกพี่เดี๋ยวพี่เอาให้
มันไม่ตั้งเลยอ่ะไม่เห็นมันตั้งสักเม็ดเลย
ถ้าไม่มีของก็บอกพี่เดี๋ยวพี่ซื้อไปให้ อะไรกันครับเนี่ย
ติดหอย
ว่า
เบื่อที่หน้าไอ้เม่นว่ะอยากช้อนหน้ามึงอะ
ตอน
ก็มา
คันมือคันตีนอะ
นี้ยืนหนึ่งผมปะ
เม่นคันมือคันตีนอะเม่น
ก็มาดิวะ
มันไม่หนึ่งหนึ่งผม
อยากช้อนหน้ามึง อยากช้อนหน้าหมด
ไม่
อย่าเอาตีนสกปรกสกปรกมา ใกล้ตัว
อย่าเอาตีนสะอาดสะอาดไป <laughs> เกือกกลัวกันหน้าสกปรกสกปรกเลยพี่
ไปเหยียบขี้
คุย
เออ อันนี้มีเหตุผลหน่อยเออมึงลอยนั่นแหละพัดมึงลอยอยู่กลางวงเลย
โอ๊ย
มึงลอยอยู่กลางวงเลยพัด มึงลอยอยู่กลางวงเลยพัด
โอ้
เฮ้
เรียบร้อย
ย
เฮ้ยเข้าหัวแล้ววะ
ยาวอ่ะ
มึงทำอย่างเงี้ย
เอาวะ
มึงทำอย่างเงี้ยมันก็จบแล้วพันไม่ฟังอ่ะพูดอะไรไม่ฟังมึงเป็นคนยังไงวะเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
มึงไปยืนรอกลางวงเลย
ลงค้าง
มันไม่อ่านไม่ดีมันจะไอ้นี่คือ
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
เชียร์ผมหรือเชียร์พันเนี่ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเนี่ย
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเฮ้ยเชียร์ทุกคนนะยกเว้นเองอ่ะ
ก็มีกันอยู่สองคนอ๋อ
ไอ้เอา ใจเย็นใจเย็น ดันไว้ไอ้วอดันไปไอ้วอดันไป
เอาปิดหน้าจอ
เออดันไปเออดันไปดันให้ปิดดันนะเออดันออกหมอกไปเลยพัน เออดันให้ออกหมอกไปเลยพัน
มาเม่น
เออ ไม่ฉันนั่งนะ
ดันไปดันไป
พาไปแต่งตัว
ดันไปดันไประยะไปชิดแล้วเป็นของเราวันดันไป มึงได้วอดันไปเลย
ไอ้เหี้ย
ได้วอดัน เออดันไป ดันไปยาวๆดันไป เดี๋ยวก็หัวแตกแน่แน่แน่บอกไม่ฟังเลยมึงเป็นคนยังไง
อะไรวะเนี่ย
นั่นไงกูก็
น่าทำ
เกิน
ตาตัวจริงๆตาตัวจริงๆ
พี่มากับผมอีกอะ
มึงเห่าใหญ่ มึงเห่าใหญ่เลย
เอาวะล่ะ
ไปออกแคนนู้นมาเลยเดี๋ยวดึงเข้า ไม่ไหวเลย ไปออกมาเลย
น่าทำ
ไอ้ปลายอ่อนไอ้ปลายอ่อน
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่ได้ยินเสียงน้องเลยได้ดิ พี่เป็นหัวแคนพี่จะทำอะไรก็ได้
ผู้หญิงเหรอ
ไอ้เหี้ยร้อยใจว่ะกูอยู่ไม่ได้แล้วแกนี่กูออกแล้วสัตว์
พี่เป็นหัวแคนพี่จะทำอะไรก็ได้พี่รับใครก็ได้
ครั้ง
อยู่ที่ใจ
ไอ้เหี้ยเกิน เกินโอ้โหคือแม่งเกินว่ะ
ออกแคนมาเลยออกแคนมาเลยครั้งนี้
ทำไมพวกคุณไม่เป็นคนอย่างนี้วะ
จะให้เป็นครั้งพิเศษนะ
เป็นของวิเศษนะสั้น
ทีหลังอย่าหาทำอีกนะ
ไอ้สัตว์ถ้ากูทำนี้ไม่เหลือแน่เลย กูดูทรงละ
พี่
ไอคิวก็ยังไม่เลิกไอสัตว์เด็กเหี้ย
ฮะ
ไม่ไหวไม่ไหว
มึ งจะเอากูให้ได้จริงๆนะไอคิว
ได้ยินพี่ปะเนี่ย ไอ้พัน
ฮะ
ไอ้บ้าน
มึงได้ยินไหมเนี่ยมึงออกแคนหรือยัง
โอเคเดี๋ยวออกแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปด้วยดิ
ไปไหนอีกอะ
ออกแล้วออกแล้ว
ไปดิไปดิไปด้วยไปด้วย
มึงจะอยู่กับพี่รักหรือจะอยู่กับพี่
ดูอยู่กับพี่
อยู่กับพี่ใช่ไหม อ่า